ถือไว้ก่อน ใจเย็นใจเย็น7 โลได้ โอ้โห ตายแล้ว โห ตับเลยครับ หางแดง สวัสดีครับวันนี้มา บ่อสมยศฟาร์มเนี่ย แมตช์ปลา ตัน 2ก็รับไว้ที่34คันนะฮะ จริงๆแล้วรับไว้ที่35คัน ทีมงานของเราก็มากันเยอะครับวันนี้นี่ ไม่ไรไม่เลิกวันนี้จอมา6ที่ มีน้าแซมจากบ่อตกกุ้งฮะเขาวันนี้เขา มาตกกระพง แล้วก็ทีมงานของเรานะฮะ ก็เตรียมพร้อมครับสำหรับคันน้ำเช้า ปลาไซส์โล2โล3ประมาณนี้อ่ะ12 25 12 25 สปินครับ นี่กะเอาแบบ งัดลอยฮะแล้วก็ สำรองอีกหนึ่ง เป็น5-10 เบอร์ลอก 2005 HG นี่ งานสปินทะเลนะเอามาด้วย ไม่ใช่ตัวคันนะแต่เป็นตัวลอก เหยื่อเริ่มต้นที่ ประมาณ8 ถึง 10 กรัมนะฮะ ก็ พันด้วยสายหน้าแบบนี้ฮะพันแบบ ปลดไว ไม่ต้องเสียเวลา เวลาเริ่ม 7:30 ฮะตอนนี้ก็ 6:51 ละ ก็เอาโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้กันเท่าไหร่นะครับ สำหรับฝากช่องณพงษ์พาทีไว้ด้วยนะครับ ปลาตัน วันนี้มันแน่ คอยดู โอเค เตรียมพร้อม โอเค อุ้ย เยอะ นะตื่นแล้วตื่นแล้วปลาตื่นแล้ว
ตามเนี่ย
กลางเว้ย
นั่นเลยดิ เยอะ ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า
<laughs> เอาแล้วเว้ย มันแล้วคนนี้อุ้ย
หรือเหยื่อเราไม่โอเค
เอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย
ติดพื้นไหมหมด ติดพื้นไหม
ไม่ติด ไซส์ใหญ่เนี่ย เอ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยข้างรหัสหมดเลยเว้ย
ตั้งรหัสตัวเอง ไปไหนมาพี่ตั้ม
หลังนะครับหลังนะครับหลังนะครับพี่ตั้ม หลังนะครับ พี่บอลขอแทรกกันนะ
เอาเลยครับเลยครับ มาตรงนี้แล้ว โอ้โห ตัวใหญ่นะครับ ปลาซ้ายนะครับ ปลาซ้ายนะครับ ขวาละ โอ้โหเขี้ย ยังใหญ่เลย ใหญ่ ได้อยู่พี่
โทษครับโทษครับโทษครับปล่อยไปเลยครับ โทษทีนะโทษทีนะปล่อยไปเลยครับอ่ะหลุดแล้วครับโทษทีครับ
คุยกันไว้
พี่ตั้มครับ กูน้อยเน็ตมือ
แล้วหาหัวเบาเลยหัวเล็กๆอ่ะ สายมึงคันมึงไม่ต้องยากปลา คันกระบอง
ปลาขวานะฮะ โทษนะครับ ตัวใหญ่จัด พี่คิดมีกี่มา อุ้ย เปลี่ยนเลยก็ได้พี่ อ่ะ
ผมมิด
โทษพี่โทษ ปลาขวานะฮะนะ หันนะเปล่า โทษครับพี่ ขอบคุณครับพี่ อุ้ยอุ้ย อืม
ผมบอกคนละตัวทำไมคุณ ทำอะไร
ทันป่ะ
ครับ
โทษครับโทษ
เฮ้ย เอาเงียบไป
แรงดีจังวะ พี่คิด ใช่ครับ โทษทีครับ
ใครวะโดนสายใครครับโทษทีนะ
เกือบสายขาด โอ้ย
ทำไปเล่นแบบ
ขอปลาตัวแรกครับโทษนะครับ
เอาไปคนเดียวเลยปะ
ว่าแล้วว่าแล้ว
แต่มือหน่อยแต่มือหน่อย
โถ่เอ้ย มีคนคอยซ้ำอย่างเดียวแหละ
มันต้องรอแม่งดูดตุ๊บไปเลย
ทีมันแจ๊บออก แจ๊บไปหลายที่ไม่โดนเลยนะ
พี่นึกว่าตกปลาช่อนอยู่เนี่ย
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โหยังมีมาอีกเหรอ
รับนี้ gift voucher รับ gift voucher 5,000
ได้ใช่ไหม โอ้ยโทษครับโทษอุ้ย โอ้ยไปทางนี้
เป็นตันที่เหนื่อยมาก ขวาตัวนะขวาไปตัวนะขวาไปตัวนะ
ปลาขวานะฮะปลาขวา
ขวาไปตัวนะขวาไปตัวนะ
เดือดแล้วป่ะ
โทษนะครับโทษนะครับนะ คิด ตักตัวใหญ่ เฉียวนิดเดียว นี่
ตัวเนี่ย
ปลาขวานะฮะ คิด สุดยอด อุ้ยหลุดอีกโทษทีโทษที
กลางบ่อตัวนะกลางบ่อตัวนะกลางบ่อตัวนะ โทษนะพี่โทษทีนะโทษทีนะ
เต็มปาก เฮ้ย ใหญ่ ได้ไหม โคตรลำบากเลย
ลองไหม
A few moments later.
ถือไว้ก่อน ใจเย็นใจเย็น7 โลได้ โอ้โห ตายแล้ว โอ้ ตับเลยครับ หางแดง ตอนนี้ก็เก็บอุปกรณ์กลับครับ <coughs> เนื่องจาก ยังไม่หมดเวลานะ แต่ก็ ไม่เอาแล้วพอ <laughs> เหนื่อยจัด เอา อะไรวะเนี่ย ติด เดี๋ยวขอเก็บอุปกรณ์แป๊บนึงนะวันนี้ก็สนุกสนานไป ทางนู้นตัวเบลเลอร์เลยฮะ มีนาทีทองตัวใหญ่สุดรับไป 1,000 บาท นาโอพลาดไป ตะกี้นาโอน่าจะได้ประมาณสัก 3-4 โลนะ อันนี้ไซส์7เลยมั้ง โอเคเดี๋ยว ขอเก็บอุปกรณ์กันนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูปลาว่าปลาได้เท่าไหร่โอเค มาดูปลาพี่บอลกันหน่อยนะฮะโอ้โหนี่ได้เยอะนะฮะได้เยอะไหมครับได้เยอะไหม
พอประมาณพอกินครับพอกิน
พอประมาณพอกินใช่ไหม
อันนี้รอบตั้งแต่บ่าย 3 โมงใช่ไหมครับ
รอดใช่ไหม
รอบอยู่หน้าเก็บไป3 รอบเกือบ4 รอบครับ ตีเก่งมากตีเก่งมาก
ตีเก่งมากนะ
ช่วงปลาบ่ายเห็นเงียบๆคือเนี่ยฟาดเรียบมานะครับ
นี่ดูนี่ เป็นไรเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยพี่บอลมันเป็นไรอ่ะ
เจาะไงได้เขาเจาะ
อ๋อ โหได้เยอะเนี่ยดูไซส์ใหญ่ๆนั่นเลย
ปลามีกิ่งอย่างนี้แสดงว่ามีกิ่งออก เอาไปเลี้ยง
ตัวนี้จับได้ตัวนี้ได้เอง
อันนี้ของฝีมือพี่บอลนะฮะ
น่าจะไม่ต่ำมา
แต่ผมว่าได้น้อยกว่าผมเพราะผมได้เยอะกว่า
เอา
เยอะกว่า
กิ่งใส่อีก
ดู
นุ่นตัวเอาเลย
จัว
อย่าไปโกรธกันอย่าไปโกรธกันพี่ไปดูรังของผมก่อน ปลาผมใส่รังแพ็คหมดแล้ว มีทั้งสิงห์มีทั้งช้าง
อะไรครับ
ปลา
เดี๋ยวนับอยู่ มา เรามาดูของปลาของเราครับ
โอ้ย
โอ้พอๆกันเลย20 กว่าอันนี้อาจจะประมาณ25
อันนี้ชนะ
อันนั้นชนะอยู่แล้วอันนี้ประมาณ20
อยู่ตรงเนี้ย5,000
5,000
5,000
ถึงไหม
5,000 บาท
<laughs> อ่ะ
โอ้สุดยอดเลย
ต้องเอาลงไหม
ของพี่มีน้ำแข็งหรือเปล่าหรือไง พี่ตีที่ไซส์สวยหมดเลยเนาะ
ลาบิ่มก็มีครับลาบิ่มอยู่3 ตัวมั้ง นี่ก็มี ลาบิ่ม2 ตัว
อุ้ย ปลายาง
อุ้ย โอ้โห
อันนี้รอบไหนนี่รอบไหนเนี่ย
คัดโบ้เลยดีกว่าน้ำเช้านี่ก็เอาบานเลย
ไอ้ทั้งหมดเหรอไม่ใช่มั้ง
ก็ทั้งหมดของเขา จะนับใส่หรือว่ายังไงใส่
บ้า
เดี๋ยวใส่เลย
เลย น้ำเช้าก็ได้หลาย
นับไหม
น้ำเช้านี่รวมน้ำเช้าน้ำบ่ายเหรอ
ไม่นับไม่นับไม่นับ
โอ้โหแม่งคัดไซส์ยิบหายเลย
ไม่นับนับให้เขา
ฮะต้องนับให้เขาด้วยมีแอบได้
อ๋อนับด้วยเหรอ
เอาจริงป่ะ
ปลานิล
ไม่เอาปลาดีไปปล่อยบ่อนู้น
นี่ปล่อยใส่กระทะผมนี่
1 3
ปลานิลช่างได้นะ ที่อยู่ขี้
อ่ะ
5,000
มันไม่เป็นดิจิตอลนะดิ
เออ
ไม่รู้
เป็นดิจิตอลเลย
นี่ออก YouTube ไม่ได้นะอันนี้ออก YouTube แต่อันนี้เซนเซอร์ครับเซนเซอร์
อ่ะรอเลย
ล้อเลย
happy เพราะว่ามาบ่อสมยศฟาร์มมันมีเกมดีๆอ่ะ แต่วันนี้พวกพี่ตกกันได้ยังไงเนี่ย
ฟังตาย
ฟังตาย
ฮะ
ถามพี่ไอ้พึ่งดีกว่าตกมาข้างใน6 โล 5 6 โล
พึ่งไม่โคตรแบบ โหโคตรหมาน
พอไม่คิดอะไรไงเพราะว่าตกแบบสบายๆ
บอกแล้วว่ามัน
เพราะว่า พี่พงษ์พาทีเขาบอกว่า
9
ปลากระพง
10
ตกง่าย
นี่
แซมกับพึ่งพี่แซมกับพึ่งตัวล่อซื้อนะปลายาไป
จริงๆน่ารักดีก็คือก็เหมือนเดิมครับคือไม่ว่าจะเป็นตกปลาตกกุ้งตกอะไรก็แล้วแต่ธรรมชาติแต่
เท่าไหร่พี่คิด
5
ว่าพอเรามาสัมผัสตรงนี้แล้วอ่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ
6
มิตรภาพเริ่ม
การตกปลามิตรภาพ
7
มันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย ต่อให้คันมันแพงแค่ไหนมันก็ไม่เกี่ยวครับ
9 20
ก็นั่งคุยอยู่ด้วยกัน
ใช่ครับไม่ได้คุยครับ
22
ต่างคนต่างตก
มันไม่มีเวลาคุยแล้วคุย
ขายไป 5
แต่ถ้าเกิดมันมีคันพันหรือมีปัญหาอะไรปั๊บช่วยกันตลอด
ขายไป5 27 ตะกี้ขายไปอีก5 ตัวฮะ
แต่มีเวลาขิงอย่างเดียวเวลาคุยไม่มี
ได้27 ตัว
27 ตัว
โคตรมีความสุขเลยครับ
ก็อยากนับก่อน
แค่นั้น
อ๋อ ปลานี้อีกตัวหนึ่ง
เอาผ้าต่อวะ
27ครับ
เพราะมันกองกันมัน
ไซส์น่าจะไม่ต่ำกว่า
โอ้โหโล3อ่ะอันนี้
ครับน่าจะใหญ่ครับ
แค่นี้ตัวนี้ก็เกือบ2แล้วอ่ะ
นี่นะตัวเนี้ย
<laughs> ตัวนี้
คือถ้า
ตัวนี้กี่กิโลอ่ะ
เอาเงี้ยคือไซส์ไม่ทรมานกระทะ
นี่คือ
คืออย่างเงี้ยตัวนี้ต้องทอด
อันนี้คือปลา
ไม่รู้ว่าพี่เป็นปลาหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าคือถ้าจะทอดต้องไซส์พอดีกระทะ
เมื่อกี้จับดีๆจุกนมยังหลุดอีกคา
โอเคสำหรับวันนี้ก็
หวานเจี๊ยบ
ฝีมือครับฝีมือ ก็ติดตามช่องณพงษ์พาทีไว้ด้วยนะครับ กดอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับโอเคสวัสดีครับ